มีการจัดทำและจัดเก็บไฟล์ข้อมูลอย่างเป็นระบบ ทั้งในส่วนของครูผู้สอน และครูที่ปรึกษานะคะ ในส่วนครูผู้สอนก็จะมีข้อมูลรายวิชาที่รับผิดชอบ ไม่ว่าจะเป็นด้านของการนำสื่อ หรือแหล่งข้อมูลต่างๆ ทางวิชาภาษาอังกฤษแล้วก็ชุมนุมด้วย ค่ะได้มีการจัดเก็บข้อมูลสารสนเทศอย่างเป็นระบบนะคะ ในส่วนของครูผู้สอนและครูที่ปรึกษาเลย โดยครูผู้สอนก็จะเก็บข้อมูลที่เป็นรายวิชาที่สอนนะคะ ที่ได้สอนวิชาอะไรบ้าง ตลอดจนการฝึกเด็กเพื่อพัฒนาทักษะทางภาษานะคะที่เกี่ยวข้อง ทั้งชุมนุมนะคะ ซึ่งสอนชุมนุมสะสมพลังจิตก็จะถูกเก็บข้อมูลเป็นหนึ่งในวิชาที่สอนด้วยนะคะ ในส่วนของครูประจำชั้นก็จะมีการเก็บข้อมูลของครูที่ปรึกษาในทุกปี แล้วก็ข้อมูลอื่นๆประกอบการดูแลเด็กในชั้นนะคะ ตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน นอกจากนั้นยัง